ดอกอัญชันเรียบร้อย ก็อยากจะเปลี่ยนหลายๆชั้น ครับ เทให้มันหมดๆเสียดาย สวยๆ มาชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเป็นแนวใดนะครับ ขนมชั้นที่มันแยกชั้นมาได้สูตรมา สวัสดีนะครับพบกับช่องพ่อดินแม่นิด Channel อีกแล้วนะครับพี่น้องสัปดาห์นี้ EP นี้ กับลูกชายนะครับ วันนี้พ่อดินก็จะมาทำ ขนมเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับหลังจากที่ ได้ไปเก็บ ดอกอัญชันมานะครับพี่น้องและก็ใบเตย ผมว่าจะทำขนมชั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องสนุกเพลินๆไปด้วยกันนะครับเฮ็ดเป็น ชั้นอัญชันและก็ใบเตยด้วยนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับขั้นตอนการทำได้สูตรใหม่มาอีกแล้วเด้อนะครับพี่น้องมาแบ่งปันความสนุก กับการทำขนมนะครับเบิ่งกันเป็นเพื่อนครับพี่น้องไปเบิ่งไปลุยกันเลยครับ เฮ็ดน้ำเชื่อมก่อนกันแล้วกันครับพี่น้อง ลุยกันเลยครับก็จะเป็นน้ำกะทิ250 ml นะครับพี่น้องแล้วก็น้ำตาล350 ml ตามไปด้วยเกลือ1ช้อน เกลือลงไปเลยลูก แล้วก็ จุดไฟเราจะเคี่ยว เป็นน้ำเชื่อมนะครับพี่น้อง ได้สูตรมาใหม่ได้สูตรมาใหม่อยากลองครับ สนุกสนุกไปด้วยกันเด้อ ว่าต้องการให้ ขนมชั้นเราเหนียวหนุบเหนียวนุ่มนุ่มนะครับนุ่มเหนียวเหนียวนุ่ม เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายนะครับ เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยนะครับให้น้ำตาล ละลายออก น้ำตาลก็แตกตัวนะครับพี่น้อง ให้มีความเหนียวหนุ่มๆเหนียวหนุ่มๆตามสูตรนะครับพี่น้อง ไปดูสูตรเข้ามาเรียบร้อยเรามาลองทำตามสูตรเขาเบิ่ง นะครับ มันจะดีเหมือนกับเขาว่าหรือเปล่านะครับเราต้องลองนะครับพี่น้องมือใหม่อย่างเรา มือใหม่เฮ็ดขนมครับพี่น้องต้องดูต้องดู คนไปลุกคนไป กำลังจะได้ที่แล้วเด้อนะครับ ให้ออกใสๆไม่ข้น ไม่สีขาวขุ่นของกะทินะครับให้ออกใสๆนะครับพี่น้อง สวยงามสวยงาม แค่นี้ก็พอแล้วครับแล้วก็เราจะพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะครับ ปิดแก๊สได้ลูก เราจะมาเริ่มผสมกันได้ครับพี่น้อง ส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ ส่วนแรกของแป้งนะครับก็จะเป็นแป้งเท้านะครับ100 ml เด้อนะครับพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย จากนั้นเราก็ตามไปด้วยนะครับ จากนั้นก็ตามไปด้วยแป้งมันสำปะหลังนะครับ300นะครับ ใส่ไปเลย300 ml นะครับ
200
ใส่แป้งมันสำปะหลังเข้าไป300 ml นะครับ เราจะใส่แป้ง3ส่วนเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง คอนเทนต์สนุกสนุก ใส่ไป100 ml ตามไปด้วยแป้งข้าวเจ้า100 ml ใส่ไปเลย100พอยัง นะครับ ถ้วยตัวนี้ นะครับ100 ml เด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้า ใส่ไปเลย100 ml นะครับ จากนั้นเราก็จะมาปั่นนะครับ จากนั้นเราก็จะมาปั่นแป้ง มีใบเตย สามชั้นนะครับพี่น้อง3สี สีขาวจากแป้งสีเขียวจากใบเตย สี น้ำตาลสีอะไรเขาเรียกสีอะไรเนี่ยสีม่วงอะ สีม่วงนะครับสีม่วงสีน้ำเงิน จากดอกอัญชัน ลุยกันต่อครับพี่น้อง ดูกันสนุกสนุก ส่วนฝั่งนี้เราก็ ทำน้ำเชื่อมนะครับแช่ไว้ทิ้งไว้ให้เขาเย็นเด้อนะครับ เราจะมาปั่น แป้งนะครับใส่กับกะทิไปเลยครับพี่น้อง
เอาฝามันลืม
ใส่ไปเลยสูตรเดิมสูตรเดิมครับ ค่อยๆค่อยๆ จากเราได้แป้ง ในขั้นตอนปั่นตอนแรกแล้วเด้อนะครับพี่น้องแล้วจากนั้นเราก็จะตามไปด้วยน้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไว้นะครับ เอาลงไปปั่นอีก เพิ่มความหอม นะครับ ของน้ำเชื่อม ปิดฝาแล้วก็ปั่นอีกรอบ หลังจากที่แป้งเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับพี่น้อง สูตรเดิมครับสูตรเดิมแล้วก็จะมาใส่เหยือกไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้แบ่ง3ส่วนให้เท่าๆกันอีกครั้ง ครับ แป้งเนื้อเนียนมากนะครับ โอเค ครับ หอมเนียนโอเค ได้ทั้งหมด800 ml นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะแบ่งเป็น3ส่วน จากนั้นก็จะมาแยกแบ่งให้มันเป็น3ส่วนครับพี่น้องเพื่อเราจะมาปั่น นะครับดอกอัญชันและก็ ใบเตยนะครับ200 ml กำลังสนุกสนุกอยู่กับการทำขนมนะครับ ทำไปก็สนุกไปด้วยนะครับ นะครับ ดอกอัญชันปั่น จะได้สีสวยๆนะครับของดอกอัญชัน นะครับ เทพักในถ้วยก่อนแล้วค่อยกรอง ดอกอัญชันเราไม่เยอะเท่าไหร่ สีเลยไม่ เข้มเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จากนั้นก็จะทำการปั่น น้ำใบเตยนะครับ สีใบเตย ปั่นเลยปั่นเลย น้ำใบเตยก็ปั่นแล้วนะครับ เทใส่ถ้วยใหญ่แล้วค่อยกรองอีกทีหนึ่ง นะครับ สีสวยสีสวย จากนั้นเราจะมากรองนะครับ ดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันครับพี่น้อง ดูความสวยงาม ดอกอัญชันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ สีเลยออกมาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ ก็สวยดีครับสวยดี ครับ ดอกอัญชันเรียบร้อย จากนั้นจะตามไปด้วย นะครับ ใบเตยใบเตยนะครับสีเขียวลงไปเลย โอ้ใบเตยนี่สีสวยมากเลย สีสวยจริงๆ ทำขนมต้องใจเย็นๆนะครับ ขนมจะได้ออกมาอร่อยๆสวยๆ ก็อยากจะเปลี่ยนได้หลายชั้น มาล้าง ซ้ำกัน สีสวยงามมากเลยครับ ฝั่งนี้ใบเตย ฝั่งนี้ดอกอัญชันนะครับ ขนมชั้น ขนมชั้นวันนี้ อร่อยแน่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแป้งธรรมดานะครับ เป็นแป้ง เป็นแป้ง สามสี สามสี ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ นะครับ น้ำใบเตยนะครับ แล้วก็ดอกอัญชัน แล้วก็แป้งนะครับ สามสีครับพี่น้องนะครับ สามสี สามสีนะครับ ครับผม หลังจากที่เราเรียบร้อยในการเตรียมแป้งนะครับหมักเรียบร้อย เบิ่งว่าหมักแล้วครับพี่น้อง ปั่นนะครับ ใบเตยนะครับพี่น้อง ปั่นใบเตยเรียบร้อยครับ ดอกอัญชันเรียบร้อยนะครับ ตามไส้อันนี้ก็เป็นแป้งนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดนะครับพี่น้อง แล้วเราจะนึ่งกันเลยนะครับ รอสักแป๊บ รอสักแป๊บนะครับ ได้ที่แล้วเด้อนะครับ ชั้นแรก ชั้นแรกนะครับ หม้อเดือดพร้อม ชั้นแรกเราจะใส่เป็นสีขาวก่อนนะครับ เทลงไปเลย ยายให้ทั่วๆทีเดียว เทให้หมดก่อน เทให้มันหมดจะได้ไม่ หม้อมันเอียงหรือเปล่า ชั้นแรกลงไปแล้วนะครับ สีขาวนะครับ เซตเวลาไว้สัก 5 นาทีนะครับ 5 นาทีแล้วเด้อนะครับ อ้าว ตามไปด้วยดอกอัญชัน มาดูครับ มาดู จะเป็นจังใดเป็นจังใด ครับชั้นแรกสุกแล้วครับ ลงไปเลยลูกลงไปเลยใส่ ให้มันทั่วๆ สวยงาม เทให้มันหมดๆเสียดาย อ๋อสวยๆแล้วก็ปิดฝาเลยลูก ปิดฝาไปเลย ว้าว รออีก6 นาทีชั้นที่3กันเลยครับ หม้อเราเป็นอย่างไร เปิดเลยลูก เหลือเท่าไหร่ อ้าวสีสวยเลยครับ สีสวยเลย สวยสวย สวยงามมากเลยครับ ปิดฝาลูกปิดฝา ไปได้3ชั้นแล้วครับชั้นที่4เป็นชั้นใบเตยใบเตยนะครับ ใส่เลยลูก เทวนให้ทั่วๆ ชั้นใบเตยสวยงามมากเลยครับจากนั้นเราก็จะใส่ จนครบจนหมดนะครับเดี๋ยวค่อยมาพบกันนะครับ ครับผม นึ่งไปนานแล้วเด้อนะครับขนมของเราจะเป็นอย่างไรครับพี่น้อง ทำไปกี่ชั้นนะครับ3สี แต่ว่าน่าจะประมาณ5-6ชั้นนะครับพี่น้อง6-7ชั้นพุ่นละนะครับ น่าจะสุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับ เบิ่งกันเลยครับเบิ่งกันเลย การทำขนมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากนะครับ สุกหรือยังน้อเนี่ย ขอแตะดูก่อนครับ โอ้ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ครับ รออีกสักแป๊บนะครับ ครับ นึ่งไปตั้งนานแล้วนะครับ สุกหรือยังครับ น่าจะสุกแล้วครับ เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คอีกรอบนะครับ โอเคน่าจะสุกแล้วครับ น่าจะสุกแล้วเด้อ สุกแล้วครับสุกแล้วยกมาเลยมาปล่อยให้เขาเย็น ยกทั้งหม้อละ หรือจะว่างไว้หันบ่ เดี๋ยว เพราะว่า มาแล้วครับ ออกมาแล้ว โอ้ นะครับ สีสวยครับ กลิ่นหอมเลยนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาเย็นนะครับ นะครับ เนื้อเขาเป็นลายนี่เกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ไม่รู้เด้อนะครับพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้อง เกิดจากอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เพิ่นเย็นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเข้า หลังจากเย็นแล้วก็จะเอาเข้าแช่เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เนื้อเขาแน่น เดี๋ยวค่อยมาดูกันเด้อนะครับ ครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ ครับผม ได้เวลาแล้วเด้อนะครับพี่น้อง ขนมแช่เย็นมาแข็งตัวเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแกะกันเบิ่งนะครับ จะสวยงามเหมือนกับที่เราทำไว้หรือเปล่า คิดไว้หรือเปล่า สีสันสีมาแนวไหนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเลยครับ แกะกันเลยครับ แกะกันเลยนะครับ สวยงามหรือบ่ จะออกมาดีขนาดไหน คิดว่าจะดีไหมเนี่ย โอ้ย ครับ เหนียวดีครับ ว้าว พี่น้อง เนื้อสวยงามมากเลยนะครับ สวยเหมือนกับที่เราคิดไว้เลยนะครับ สีตัวนี้สีเหลืองนี่มาจากอะไร สีเหลือง โอ้ ไอ้ใบเตยนะครับพี่น้อง ใบเตยมันออกเหลืองๆนะครับ ไม่เขียวเท่าไหร่ก็ถือว่างามนะครับพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับ สุดยอด สุดยอด ว้าว นะครับ เดี๋ยวสต็อป เห็นนะครับพี่น้อง สวยงาม แป้งค่อนข้างนิ่มมากเลยครับพี่น้อง ถือว่าดีกว่าทุกครั้งนะครับ เฮ็ดมาสองครั้งก็คือความนิ่มบ่ได้นะครับ สู้ตัวนี้บ่ได้เลยนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่ง กับหน้ากล้อง ต่อไป นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพอดีจะให้ดูนะครับ สวยงามแท้นะครับ ออกมานิ่มมากเลยครับพี่น้อง เด้งดึมๆเลยนะครับ ค่อนข้างดีมากเลย ว้าว นะครับ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหั่นให้ดูเด้อ โอเค ยังยกกลางๆกล่องยัง มาหั่นกันเลยครับ ขนมเราเป็นวงกลมนะครับพี่น้อง แล้วก็จะหั่นเป็น มีดไม่คม แป้งเหนียวมากนะครับ ถือว่าแป้งสวยงามมากเลย นี่อยากแปะ อ๋อ ครับ นี่ครับพี่น้อง เนื้องามมากนะครับ เดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปเนาะ สวยงามมากครับพี่น้อง ว้าว กดถ่ายรูปเปลี่ยนเป็นรูป ตรงกลางบ่ กลางกล่องอยู่บ่
อืม
มีดไม่คม เลยหาไม่สวยเท่าไหร่ มีดบ่คม มีดไม่คมเลยนะครับ เสียดายมีดไม่คม หาจัดที่สวยหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว ว้าว น่ากินมากเลยครับ กดเป็นถ่ายรูป ผม หลังจากที่หั่นเรียบร้อยนะครับพี่น้อง โชว์ โชว์หน่อย อยากโชว์ อยากโชว์ครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามนะครับ นะครับ ขนมชั้นใบเตย แล้วก็ดอกอัญชันนะครับ สีสันอาจจะบ่เข้มปานใดนะครับพี่น้อง แต่คือดอกเพิ่นบ่หลายนะครับ นี่นะครับ การทำขนมในวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จออกมาดีกว่าทุกครั้งนะครับ ออกมาดีกว่าทุกครั้งที่เฮ็ดนะครับพี่น้อง แป้งหนึบ แป้งนิ่มนะครับ ใสสวยงามนะครับ ถือเป็นการพัฒนาอีกหนึ่งขั้นในการทำขนมนะครับพี่น้อง สักวันสักวัน เราอาจจะเป็นพ่อค้าขายขนมได้เด้อนะครับพี่น้องนะครับ การฝึกฝนนะครับพี่น้อง มาดูความสวยงามของขนมชั้นเราอีกรอบนะครับพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับ โอ้ นะครับ สุดยอด ว้าว ว้าว สีสันสวยงามจริงๆ นะครับ อยากอวด อยากอวดนะครับ อยากเก็บไว้ตู้โชว์เลยนะครับ เนี่ยครับ ความสุขของการทำขนมออกมาแล้วสวยงามนะครับ เราก็มีความสุขนะครับ กับเบิ่งคลิปเพื่อนๆ ไปนำกันครับพี่น้อง กับช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง เป็นแนวใดนะครับ ครับผม ดูนะครับ ผมจะแกะชั้นให้ดูนะครับ เป็นชั้นดีหรือเปล่านะครับพี่น้อง นะครับ ว่าขนมชั้นออกมาจะดีไหม แกะโชว์เลยครับ ขนมชั้นดีต้องแยกชั้นออกมาได้สวยงามนะครับ นะครับพี่น้อง เหนียวหนึบ เหนียวนุ่ม หอมมากเลยนะครับ ว้าว สวยงามแท้นะครับ สุดยอด สุดยอดเลยครับ ครับพี่น้อง ขนมเราเรียบร้อยแล้ว จะชิมให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับ เนื้อออกมานะครับ แป้งหนึบ อ่ะ ลูกชิมนะครับ ตัวนี้เป็นดอกอัญชันนะครับ อร่อยครับ หวานกำลังดีนะครับ ครับผม กินไว้ครับ ลูกชายบ่มักขนมหวานปานใดครับพี่น้อง กินบ่หลาย เยอะว่ะ ครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยเด้อนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ